สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านนะคะแฟนคลับแฟนช่องนะคะของเซียนใบ้นะคะแนวทางของช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะเซียนเซียนใบ้นะคะ แนวทางงวดที่ผ่านมาของเซียนนะคะเข้าสี่ตัวนะคะ เซียนกาให้แนวทางนะคะมาแล้วนะคะ นอนปวดหัวในจักหน่อยนะคะไปถอนฟันมานะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะที่ผ่านมานะคะแอดมินนะคะก็ได้ลงวันที่ผิดนะคะได้อัดคลิปไปแล้วเนาะ ก็ตั้งใจเฮ็ดวันที่สิบเจ็ดละท่านผู้ชมนะคะบางครั้งนะคะก็ลืมนะคะผิดพลาดประการใดนะคะก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะเข้าไปในกลุ่มนะคะกลุ่มหลังบ้านรวมเซียนนะคะ ในกลุ่มเด่นปังมากนะคะเข้าตรงๆ เด่นหนึ่งนะคะรองที่เลขสี่นะคะใครที่จับได้นะคะสามตัวตรงนะคะแล้วก็ เข้า หนึ่งสี่เก้านะคะ สังเกตนะคะตัวสุดท้ายนะคะที่เซียนนะคะจะว่างลงไห้งวดที่ก่อนนี่เจ็ดเนาะงวดนี้ห้าห้าเก้านะคะ งวดนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังนะคะกันตองวด นะคะของเซียน ส่วนวันที่สิบเก้านะคะเซียนนะคะกำมันใจคือเก่า นะคะ ถ้าบ่มาหรือมานะคะก็ไม่ว่ากันเด้อนะคะของเซียนใบ้นะคะเพราะว่าเพิ่นกะบอกว่าได้เนาะนะคะส่วนนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ขอ หมายเลขบัญชีนะคะ น้ำใจค่ากาแฟนะคะของเซียน หมายเลขบัญชีนะคะ เด่นศูนย์นะคะลองที่เลขแปดนะคะงวดนี้ศูนย์กับแปดนะคะ อ้าวสังเกตเบิ่งเด่นในตาราง ตัวเด่นในตารางของเซียนนี่ ถ้ามานะคะเข้าสามตัวสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมใครจับแม่นรวย เด่นศูนย์รองแปด กลุ่มเซียนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มของพ่อเฮงเซียนไม้โอเซียนนั่นแม่ไก่เซียนเป๋นะคะกับมาแปดนะคะ ทางของเซียนใบนี่ก็จะมีเซียนไม้นะคะเซียนแม่เนา ของแม่เนานะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งเข้าตรงๆนะคะในกลุ่ม เจาะเม็ดเดียว ศูนย์ เก้าศูนย์แปดแปดศูนย์ เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะที่เซียนยังไม่วางตัวตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว เจ็ดนะคะ เลขเจ็ดนะคะวางตัวสุดท้ายนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ แปดนะคะก็มีแปดเจ็ดแปดห้านะคะเด่นศูนย์ลองทีเลขแปดชุดสามตัว สามตัวจับวิน กดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้นำเด้อนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะในคลิปต่อๆไปนะคะ ศูนย์แปดเก้า สองแปดห้า ศูนย์ศูนย์เก้า ชุดสามตัวนะคะจับวิน มอมักที่เซียนจับไห้นะคะในตารางนะคะ วันนี้จะแตกหรือไม่แตกนะคะรอลุ้นกันสองทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ในกลุ่ม ของเซียนนะคะวางวางวางให้นะคะ สองตัวบนแปดเก้าสองแปดศูนย์ห้าเจ็ดห้า ชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวจับหมุนของเซียนนี่เขามาสองงวดก่อนกับเขาเลยท่านผู้ชม เข้าต่องวดนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ต่อ ห้าสอง ห้าสองศูนย์เจ็ด และศูนย์ศูนย์นะคะ มีเบิ้ลศูนย์ศูนย์และเก้าเก้านะคะที่เพิ่นกันไว้ให้นะคะ ตัวเด่นนะคะตัวเด่นตีตารางสี่เหลี่ยมนะคะ ศูนย์แปดเก้า เลขสวยสองแปดห้าเนาะ แปดเก้า แปดเก้าศูนย์ห้านะคะตัวเด่น เก้าเก้าและศูนย์ศูนย์ แปดเก้าไปกลับเก้าแปดมีแปดเก้าเก้าแปดศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะที่เซียนให้กลับไป นะคะสองคู่นะคะ มาแล้วล่างนะ ล่างเจ็ดสองห้าสอง ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบแนวทางนะคะของเซียนใบ้ตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะ แนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะก่อนจะลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงสูงท่านผู้ชมก็พิจารณาให้ดีๆซะก่อนเด้อนะคะงวดนี้ก็ขอให้ให้ปังให้เฮงนะคะต่องวด นะคะ เน้นศูนย์แปดเก้า เจอกันในกลุ่มบ้านเซียนนะคะ ชุดสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ จะมาชนกับของเซียนใบ้บ่งวดนี้นะคะ